นอกจากพระองค์ท่านจะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสิ่งของให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ชุดมอบให้กับนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนายอำเภอทั้ง สิบสอง อำเภอเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาวาตภัยในพื้นที่ต่างๆจากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในเขตอำเภอโพประทับช้างอีกจำนวน ห้า ครอบครัวพร้อมได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกล่าวกับภาคส่วนราชการและราษฎรซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใยจึงได้พระราชทานสิ่งของมาเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์ด้านประสบนิกรที่ได้รับสิ่งของพระราชทานต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และกล่าวขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
สำหรับจังหวัดพิจิตรได้เกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา เกิดความเสียหายรวม สิบสอง อำเภอ ห้าสิบห้า ตำบล สองร้อยสิบเก้า หมู่บ้าน บ้านพักอาศัยของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก หลังคาเรือน ขณะนี้สถานการณ์ดังกล่าวเข้าสู่สภาวะปกติ และหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มณฑลทหารบกที่ สามสิบหก นะคะ จิตอาสาภัยพิบัติได้ดำเนินการช่วยเหลือแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นความห่วงใยนะคะที่พระองค์ท่านทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยแล้วก็มีพระเมตตาต่อประสบนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆค่ะ
ค่ะ